ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับออกมาเบิ่งนะ เขาที่ว่านไว้ครับ เขาถือฝนนะครับก็เขียวขึ้นงามดีอยู่ครับนี่ ออกมาเบิ่งครับผลผลิตผลของการว่านเขาไว้ครับก็งามดีอยู่ครับ ฝนตกลงมาเฮ็ดให้เขียวขึ้นหลายคักอีหลีครับ เป็นจั่งใดครับ เบิ่งแล้วก็ ชุ่มชื่นครับร่มรื่นครับ บรรยากาศหน้าฝน เหลียวไปก็เขียวชอุ่มครับ บ่มีความแห้งแล้งครับ เบิ่งไปก็เบิกบานครับให้ความรู้สึกที่ ดีมากเลยครับ บรรยากาศหน้าฝนบรรยากาศหน้าเฮ็ดนาเฮ็ดจั่งใดล่ะครับเบิ่งไปไสมันก็ ชุ่มฉ่ำครับชุ่มชื่นครับร่มรื่นครับ บ่แห้งแล้งคือหน้าแล้งครับนี่ครับ เลยออกมาเบิ่งเขาครับ เบิ่งนาเขาที่ว่านไว้ครับที่บ้านเฮาเรามาเฮ็ดไว้มาว่านไว้ครับ ออกมาเบิ่งครับว่าฝนตกลงมาแล้วเป็นจั่งใดน้ำหงน้ำขังบ่ก็ได้ออกมาเบิ่งครับนี่ครับ เบิ่งนำกันครับยาวๆนำกันครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย